สวัสดีค่ะ ชวนเพื่อนๆมาดูถั่วงอก แต่ว่าตอนนี้จะกิน ถั่วงอกขนมจีนก๋วยเตี๋ยว เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ พาไปดู เปิดเลยจันแทนแทนแทน แทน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  ว้าว beautiful พอดีกินขนมกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวพอดีเดี๋ยวเอาไปใส่นะคะ เราลืมเพาะในตะกร้านะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกิน กับขนมจีนก่อนนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่กับขนมจีน เห็นไหม เพราะในนี้มันก็จะติด ต้องใส่ในผ้ามันจะดีกว่า ข้างล่างก็มีเดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง นี่ตั้งหลายชั้นนะตั้งสองชั้นนะ ไม่ใช่ชั้นเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะแป๊บนึง เนี่ย ว้าว เราจะหาที่ตั้งกล้องให้ แล้วเราก็จะเปิด สวยไหม สวยไหม โอ้ ข้างล่างนี่ขึ้นสวยมาก ข้างล่างนี่ very beautiful อะ ดู ข้างล่างนี่มีหลายชั้นนะคะ พิงเพาะไว้ตั้งหลายชั้น ไม่รู้ชั้นล่างเขา น่าจะสามชั้นอะเพาะไว้ นี่เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดู เพราะถั่วงอกกินมันหวานนะคะถั่วงอกเพาะกินเองนี่มันหวานต้นชอบต้นยาวๆนะ หวานมาก หวานกว่าที่เราซื้อเขากิน ตัดรากมันนะ อร่อยเหาะเลย เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว กินแม่งทั้งรากนั่นแหละค่ะ ตัดรากนิดหน่อย ตัดรากนิดหน่อย แล้วก็ไปกินกับก๋วยเตี๋ยว จะเอาไปให้ไอ้ลินมันหน่อย ให้มันแงดของมันเอง พวกลินฉันเพาะถั่วงอก เธอต้องแงดของเธอเอง เดี๋ยวเราใส่กินทางนี้นะคะ ก็จะตัดตรงนี้เอาไปกิน เนี่ย ตัดอย่างนี้ ตัดเป็นชั้นๆ นะ เนี่ย เอากรรไกรมา งับเป็นชั้นๆ ไป ก็ยังติดนี่มา เอาแค่นี้ก่อน เอาไปกิน แล้วค่อยมาทำให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมาดูชั้นที่สอง มาดูชั้นเนี้ย โอ้ย ขึ้นอย่างสวย งามแต๊งามว่าเนาะ แล้วก็ล้างกินก่อนนะ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆ ดู วิธีทำก็ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าใครอยากได้ลิงก์อะมันมีอยู่ เพาะถั่วงอกครัวออลแลนด์อะ ลิงเพาะให้ดูบ่อยกัน เพาะถั่วงอกครัวออลแลนด์อะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ กด <coughs> พิมพ์เข้าไปใน YouTube แล้วเพาะถั่วงอกครัวออลแลนด์นะ วิธีทำอะนะคะ เนี่ยมันขึ้นเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงเนี่ย ขึ้นข้างล่าง ข้างล่างก็ขึ้นจนข้างบนก็ขึ้นจน นะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะ จะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวก่อน เตี๋ยวถั่วงอกแซ่บๆ บ๊ายบาย